สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ยังคงอยู่ที่เกม Tie Dye นะคะ ก็ หลังจากที่เปิดร้านมาสักพักหนึ่งแล้วนะ ช่วงโควิดก็ยังเงียบเหงาเหมือนเดิม แต่ก็มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆอยู่นะ เพราะฉะนั้นก็แต่งร้านเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะ วันนี้จะมาลอง ทำเสื้อมัดย้อมนะ เสื้อผ้ามัดย้อมลายทางนะ แนว นอนหรือแนวตั้งนะคะ นี่ก็เป็น ร้านที่เราเปิดเอาไว้ ริมทะเลอยู่แล้วนะคะ แต่ตกแต่งไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้ก็ มีของเต็มร้านแล้ว รอให้พ้นโควิดเมื่อไหร่แล้วก็ คงจะได้มีลูกค้ามากันแน่นร้านแน่นอนนะ แต่ก่อนอื่น ก่อนที่เราจะไปทำเสื้อผ้ามัดย้อมนะ อย่างที่เคยบอกไปว่ามันมีหลายลายที่เราสามารถทำได้นะคะ แต่วันนี้เราจะมาทำแบบนี้ ลายทางนะคะ ก็จะ มีเชือกหลายขนาดนะ มันก็จะทำให้ลายมันแตกต่างกันเล็กน้อย แล้วก็เป็นลายแนวตั้งลายแนวขวาง ก็เดี๋ยวมาคอยดูนะคะ ลูกค้าคนแรกเข้ามาแล้ว สั่งเสื้อกล้ามมานะคะ แต่ว่าเป็น ลาย ทางแนวขวางนะ แนวนอนนะ แล้วก็ request มา2สีด้วยกัน สีประมาณเขียวมิ้นท์กับสีฟ้าอ่อนนะ เราก็ราดสีเขียวไปก่อนเนาะ ตามด้วยสีฟ้าตรงบริเวณกลางๆ เชือกเราใช้เส้นหนาๆนะ มันจะทำให้ ได้ลายที่แตกต่างจากเส้นเล็กนะ เดี๋ยวลองมาดูว่ามันต่างกันยังไง อันนี้เราแถมสีเหลืองให้ลูกค้าไปด้วย ลูกค้าไม่ได้ขอ แต่เราอยากแถมนะ แกะออกมาเป็นยังไง โอ้สวยงาม เห็นไหมบริเวณตรงกลางที่เราใช้ผ้าหนานะคะ มันจะเป็นสีขาวที่เหลือไว้เนาะ ที่มันจะไม่โดนสี มันก็ออกมาสวยอยู่นะเนี่ย เข้ากับลูกค้ามากเลย โอ้โห ลูกค้าชอบมาก อะไรต่อไป request เสื้อกล้ามมาอีกนะคะ เอาแบบเดิมแต่ครั้งนี้ request สีมาทั้งหมด4สี โอ้โห เพราะคุณ request เยอะมากเลย 4สีมันจะออกมาเป็นยังไงนะ เดี๋ยวลองมาดูใส่สีเขียวมิ้นท์ไปก่อน แล้วก็สีเหลือง แล้วตามด้วยสีม่วงนะ แล้วก็สีชมพู เอาตรงท้ายๆ ตรงปลายเสื้อ เอาไปจุ่มล้างสีส่วนเกินออก แล้วก็แกะออกมา โอ้โห เฮ้ย สวยนะเนี่ย สวยไม่หยอกเลยสีสีปนๆกัน มันก็ดูเป็นศิลปะดีนะ แต่เราจะแถมสติกเกอร์ให้ลูกค้า ซึ่งลูกค้าก็ไม่ได้ขออีกแล้ว เอาเป็นอันนี้ละกัน เหมือนแลบลิ้นตลอดเวลานะ เดินไปไหนเหมือนแลบลิ้นตลอดเวลา แต่เอาอันเล็กๆ เดี๋ยวมันจะไปกบลายสวยๆของเสื้อเราหมดนะ โอ้โห ดูเข้ากับลูกค้ามาก แล้วก็มี เหมือนแอบแลบลิ้นนิดๆนะ ตรงนั้นไม่ได้เด่นมากก็โอเคอยู่ ส่วนลูกค้ารายถัดมาเป็นผู้หญิงนะ เป็นสุภาพสตรีต้องการชุดว่ายน้ำนะ แน่นอนก็เป็นเราจะได้ ลายทางแนวนอนนะคะ request มาทั้งหมด4สีลงไปสีแรกสีมิ้นท์แล้วก็สีชมพู ปลายด้านบนด้านล่าง ส่วนสีน้ำเงินก็เอาแถวๆตรงกลางๆนะ ใกล้ตรงเชือกที่ใช้มัด นะแล้วก็สีส้มก็ พาดผ่านยาวมาตลอดแนวเลย เอาไปจุ่มน้ำ แล้วก็แกะออกมา โอ้โห มันคือศิลปะนะ ไม่รู้ว่าเป็นลายอะไรนะ แต่ก็สวยไปอีกแบบนะ ศิลปะยังไงก็งดงามเสมอนะคะ แล้วก็เข้ากับลูกค้าดูขับสีผิวสีแทนอันนี้มากเลย หุ่นดีมากๆลูกค้ารายนี้ request เสื้อยืดแขนสั้นนะ แล้วก็ต้องการ2สีด้วยกัน สีฟ้ากับสีชมพู นะ สองสีจริงๆก็กำลังสวยนะ ดูสี เอามามัดเชือกหนาๆหน่อย เริ่มลงสี สีฟ้าก่อน ลูกค้าต้องการสีฟ้าก็ให้ไปก่อน ตามด้วยสีชมพูลงตรงไหนดี ตรงนี้ แถวนี้ ตรงไหนอีก แถวนี้ โอเค แล้วมีสีไหนอีกดีจะแถมให้สีเขียวละกัน ไม่ได้ขอแต่เราจะแถมนะ ตรงปลายๆตรงชายเสื้อ แถมสีดำให้อีกอันหนึ่ง แถมให้ไปเยอะๆเลย <laughs> กลบสีที่ request มานะ แล้วก็ พอหรือยังเนี่ย เอาสีเหลืองพาดผ่านไปทั้งหมด โอเค ลองสิ จะออกมาเป็นผู้เป็นคนไหม หยิบขึ้นมา แกะออกมา เฮ้ย มันสวยไม่หยอกอ่ะ สวยแบบไม่ซ้ำใครเลยนะ ผลจากการลงมั่วๆนะ บางทีมันก็ไม่ได้แย่เสมอไปนะคะ ออกมาได้โอเคอยู่เลยอ่ะ ได้ไอเทมใหม่มา เดี๋ยวลองดูซิ รายนี้ ต้องการเดรสเกาะอก โอ้โห เซ็กซี่น่าดูเลย เป็น ลายทางแนวตั้งนะ อันนี้เราก็เลยมัดเชือกคนละแบบกับแบบก่อนๆนะคะ request มา2สี สีเหลืองกับสีม่วง ลงสีเหลืองไปก่อน ตามด้วยสีม่วงตรงบริเวณกลางๆนะ ใกล้เชือกที่เราใช้มัดย้อม แถมสีเขียวตรงไหนดี ตรงนี้ และตรงนี้ แถมอีก แถมอีก สีดำตรงกลาง มีอะไรอีกดีนะ เอาอะไรอีกดีอ่ะ เลือกไม่ถูกอ่ะสีฟ้าเหรอ สีฟ้าต้องตรงไปปลายแล้วกันอ่ะ กลบสีเหลืองกับสีม่วงไปหมดเลยที่ลูกค้า request มา ดูสิ จะออกมาเป็นผู้เป็นคนไหม เฮ้ย มันสวยอะ ได้ชุดเดรสเกาะอกที่สวยงามขับกับสีผิวและสีฟ้าน้ำทะเลข้างหลังนั้นนะคะ โอ้โห ยังไงดีเนี่ยรายต่อไป ต้องการเสื้อกันหนาวมีฮูดนะเป็นลายทาง แนวตั้งนะ มีสองสีที่เขา request ออกเป็นสีส้มๆกับสีน้ำเงินนะ เราจะเอาสีส้มๆเทไป3จุดละกัน สีน้ำเงินถัดมา แล้วก็ แถมสีไหนดีแถมสีเหลืองให้ ใส่เข้าไป แล้วก็แถมสีชมพูให้อีกอันหนึ่งนะ พอก่อนแค่นี้ไม่ต้องแถมเยอะ ลองดูสิ สวยงามไหมโอ้โหสวยงามมากนะคะเป็นลายทางแนวตั้งนะถ้าสังเกตเห็นนะ จะมีเส้นขาวๆเป็นเส้นแบ่งให้เป็นลายแนวทางแล้วก็สีมันก็ปนๆกัน สวยมากเลยอ่ะอยากได้ใส่เองจังเลย อันนี้โอ้โห request ชุดเอี้ยมขาสั้นนะผู้ชายร่างกายกำยำ ใส่เอี้ยมขาสั้นก็น่าจะน่ารักไปอีกแบบลองดูซิอันนี้ก็ต้องการลายทางแนวตั้งเหมือนกัน request มา3สีนะคะสีม่วงสีฟ้าแล้วก็สีชมพู เราจะลงสีฟ้าก่อนนะตรงกลางๆแล้วก็ ตรงไหนดีสีม่วง ถัดมา อยู่ติดกับสีฟ้าแล้วก็สีชมพูรอบนอก ตรงปลายทั้งสองข้างนะคะแล้วก็ แถมนี้ไหมนะ แถมสีเหลืองพาดยาวแนวขวางอ่ะไปลองดูสิ จะออกมาเป็นสีสันแบบไหน ว้าวสีพาสเทลมากเลยอะดูแบบเป็นลูกกวาดนิดๆเนาะมันดูหวานๆโอ้โหเข้ากับพ่อหนุ่ม ผิวเข้มคนนี้มากเลย อ่ะคนนี้ request ขาสั้นนะคะ ต้องการเป็น ลายทางแนวขวางนะมี3สีที่เขาต้องการสีดำสีชมพูแล้วก็สีมิ้นท์นะ ลงยังไงดีเนี่ยสีดำเทให้หมดแล้วก็สีชมพูสีมิ้นท์ตรงนี้ นะ จะออกมาเป็น ดูได้ไหมโอ้โหกระด่างกระดำเล็กน้อยแต่ว่าก็สวยดีนะคะเพราะว่าลูกค้าเขาใส่เสื้อยืดสีดำมาเนาะมันก็ใส่อะไรเข้าหมดนะ สวยอยู่ใช้ได้อยู่คนนี้ล่ะ เสื้อมัดย้อมเป็นแบบ เสื้อเกาะอกเอ้ยเสื้อเกาะไหล่เนาะเป็นเปิดไหล่ แล้วก็เป็นลายทางแนวตั้งนะคะเราก็เลยมัดเชือกเป็นสีเส้น ลูกค้า request มาสีสีนะสีน้ำเงินนะลงตรงนี้ตรงปลายทั้งสองข้าง สีแดงสีเหลืองสีเขียวเราจะลงสีแดงตรงกลาง แล้วก็สีเหลืองถัดมา สีเขียวอีกสีหนึ่งลูกค้า request มาสี่สีละเราไม่แถมดีกว่านะเยอะละ อ่ะ ลองดูเซแกะเชือกออกโอ้โห สวยนะเนี่ยสวยไม่หยอกเลยเหมือนแม่สี <laughs> กี่สีเนี่ยโอ้โห นะเข้ากับลูกค้ามากๆเลยนะคะหุ่นดีมากๆสวยลายนี้ล่ะลายนี้ต้องการผ้าคลุมสะโพกนะ เป็นลายทางแนวตั้งอีกเช่นเคยแล้วก็มัดเชือกไปสีเส้นนะลูกค้า request มา3สีสีฟ้าสีชมพูสีเหลือง นะ ลองเทสีฟ้าไปให้หมดนะแล้วก็เทสีชมพูริม ซ้ายแล้วก็สีเหลืองริมขวาแค่นี้พอ ไม่แถมอะไรละเอาน้อยๆนะสวยสวยอยู่โอ้โห บรรยากาศชิลๆเซ็กซี่เบาๆเนาะ ผ้าคลุมสะโพก ใส่กับชุดว่ายน้ำก็ได้นะเนี่ยบิกินี่ลูกค้าสุดท้ายของวันนี้เป็นลูกค้า VIP นะ เขาให้เราดีไซน์ให้เขาเต็มที่เลยเพราะฉะนั้นเราจะเลือกแบบที่เหมาะสมกับเขานะคะจะเลือกแบบไหนดีนะ พอหนุ่มโจ๊กเกอร์แต่งหน้ามาซะเต็มเหนียวเราเอาชุดว่ายน้ำให้เขาละกันนะคะแล้วก็ ลวดลายเป็นลายทางแบบ แบบนี้ละกันนี่เนี่ย พับแล้วก็มัด เส้นหนามัดเชือกเส้นหนาแล้วก็ลงสีไม่มี request สีเราดีไซน์เต็มที่เพราะฉะนั้น จะเอาสีหวานๆให้อันแรกสีชมพูแล้วก็สีน้ำเงินข้างนอก แล้วก็ เอาสีไหนอีกดีเพิ่มความสดใสด้วยสีเหลืองพาดยาวไป โอเค จุ่มน้ำ ขึ้นมา แล้วก็แกะเชือกออกโอ้โหเป็นชุดว่ายน้ำที่สีสันสดใสมากๆเข้ามากๆเลยดูสิลูกค้าแบบเซอร์ไพรส์มากตื่นเต้นดีใจใหญ่เลยดูสิโอ้โหแต่วันนี้ก็ได้ลองทำเสื้อผ้ามัดย้อมเพิ่มเติมไปอีกหลายชุดแล้วนะคะถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กด
เป็นยังไงกันบ้างคะ
Subscribe ด้วยนะคะฝากช่องนี้ในอ้อมใจด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ